เอาไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก เอ้ยเอ้ย ใจให้ แตก เอา สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดูคุณแม่อารมณ์ดีค่ะ มาดามหางดีเพิ่นได้ใส่สร้อยข้อ เหลืองทองอารามสวยงามแท้ ลูกชายไปไหนคะมาดามโอ้ยอุ้ย ไปไหนมา ป้าด โอ้โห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  โอ้ย โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยค่ะ ไม่ทราบว่า โดนตัวไหนมานะคะนี่ลูกช้างอย่างคึกเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสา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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ของมิ่งทั้งหมดเลยนะครับ มิ่งบอก ของมิ่งทั้งเบิดเลยครับลูกบอลนี่ อันนี้เป็นลูกบอลกับลูกบาส ของคุณแม่สุนันท์นะคะ ส่งมาให้น้องมิ่ง
แม่นาบอก
ตั้งแต่หลายเดือนละค่ะนี่
ไม่น่าบอก
สุนันท์แหม
โอ้พี่สุนันท์
สุนันท์วิริยะสกุลไทยอ่ะ
โอ้ที่เป็นอาจารย์
นี่ ไม่ได้หายไปไหนนะคะคุณแม่คะ <laughs> ทั้งลูกบอลลูกบาสค่ะแต่ว่าม้าน่ะ
เปียแล้ว
ชาปนกิจไปแล้วมา มาดูศึก เตะบอลระหว่าง พายเปาค่ะวันนี้พายเปากับพายมิ่งนะคะ จะบอกว่าลูกช้างคึกมากเลยนะคะนี่ คูคือกัน
มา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 
เบิ่งเด้อค่ะคุณแม่ค่ะจะมุดใต้ท้องแม่บ่ได้ล่ะค่ะ สิรอดใต้ท้องแม่เพิ่นบ่ได้แล้ว เอามา พอให้พ่ออ้วนเป็นมือโก พ่อเปากับมิ่งเป็น
เดี๋ยว
นักกีฬา
ปั๊มนมกัน
โอ้ยอย่ามากวนหลานะวะ เติมน้ำมันเต็มถังมานี่เดี๋ยวสิหาว่าบ่เตือนนะครับ ขออนุญาต สักครู่ครับ นั่นนั่น
เบ็ดเบ็ดอยู่
มิ่งเติมน้ำมันครับ เมื่อยคักเมื่อยแน่ ได้ยินเสียง แว่วแวว นี่พระเอก ไปโรงเรียนบ่คะนี่
ไปโรงเรียน อาบน้ำให้แล้วเลยตะกี้ต้ม
ว้า
ขี้ดิน
ชายเลิฟมา
ถู
จะเข้าห้องเรียนแล้วนะคะนี่
ถูเบิ่งว่าอาบน้ำทาแป้งมุนโลก
อุ้ยชุบแป้งพร้อมตัวนี่
เออ เอาอยู่เงี้ยจะของถูจนว่าลืมมือ
น่ารักค่ะน่ารัก เอ้ยเพิ่น
มีแห้งบ่
<laughs> มีแห้งบ่ลูกมีแห้งบ่ ชายเลิฟชายเลิฟ
เด้อกำลังจึกเลยนี่
กล้ามาบ่เห็นพี่เลิฟล่ะมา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 
เห็นบ่เขา
<laughs> เห็นกระเป๋าเสบียงแล้วแม่ไพ่ครับได้หยังมาให้ลากินนะครับ
ขั้นแถว
<laughs> ขั้นเขียวเพิ่นว่าขั้นเขียวอะไรนะ
แน่แน่ แน่
<laughs>
ขั้นแถว
มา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 หาเบิ้งนี่ มาหาเบิ้งหาพี่เลิฟเบิ้งอุ้ยอุ้ยตามอีหลีจ้านี่เบิ้งเด้อค่ะเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อค่ะเบิ้งเด้อค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยละเบิ้งค่ะละเบิ้ง
พอพี่เลิกสิตื่นดากได้บ่ได้บ่เห็นน้องนี่ตื่นดากได้เขาดากแล้วเจ้าดาก
อาจ้า อา เอาไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก <laughs> เอา เข้าไปอีกทำไม ไปใกล้ๆไปใกล้ๆเห็นบ่นั่น
จับดัก
เห็นบ่เห็นบ่เห็นดากบ่มิ่ง
กล้าจับบ่
กล้าจับบ่นั่น <laughs> มื้อเช้าบ่มากินบุฟเฟ่น้ำขาว
บุฟเฟ่ต์ใส่
บุฟเฟ่เด็กวัด <laughs> อันม่วนหลวงพ่อเพิ่นเข้ามาใส่บาตรบิณฑบาตอยู่นี่
ว่าไปได้ยินเสียงเสียวเสียว
จ้า <laughs> เอายับเขาไปอีกแล้ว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  ดมกินอ้ายเบิ่ง
ไปเทียบกันเบิ่งสูงซ้ำกันไป
เฮ้ยเริ่มสิถอยแล้วบัดนี้สิถอยแล้วค่ะ ใจบ่ค่ะถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งน้องมิ่งสิใจบ่ บ่ย่านครับบ่ย่าน
มามุนมาไป
หาน้องเบิ่งหาน้องเบิ่งลูกหาน้องเบิ่งเฮ้ย อ่ะจับมือกันจับมือกัน
ลงมา
เฮ้ยเอาถอยจักจักแล้วบัดนี้ว้าย อุ้ยอุ้ยไปแล้ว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  อุ้ยนักเลงกระจอกเพิ่นว่า แล่นหาแม่อาดลาด แน่จริงอย่าเฝ้าไปนะพี่เลิฟเพิ่นว่า
ไปถามหัวกับเขาเขากัน
<laughs> คุณ
บ่ได้
<laughs>
น้องชายแต่งงานบ่ฮู้เรื่อง
นี่เขาไปเราจึงค่อยออกมาเอา เอาต่อครับป๊อกต่อครับ ไม่ทราบว่าโดนตัวไหนมานะครับนี่ เอามามาเร็ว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  เป็นหยังคือสิไปตะมุมพุ่นแท้ฮะ เห็นบ่มามา ดีตัวเอาอันเฮ็ดหัวกันไว้นี่ แต่เขาก็รู้นะคะว่า อาณาเขตอาณาบริเวณของเขาจะอยู่แค่ไหนก็บ่ไปไกลเกินนี่ดอกค่ะ มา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  <laughs> คือบักชีมาทางนี้ <laughs> เสียงดีปะครับ สร้างความคุ้นเคยคุ้นชินนะคะ เพิ่นก็พยายามสิเอาออกแกะออกแหม ปะเลย ปะเลย
ไม่เป็นแต่ขอขึ้นไม่เย็นแต่ขอก็จะกระโปรงเนี่ยเรียกผู้หญิงไหม
อ๋อ
ขอมาเรื่องไหม
โอ้ย แล้วกว่าคุณจะติดได้น่ะคุณคิดว่ายังไง
ปึ๊ดเลยไง
ไปแล้วไปแล้ว
มา
เบิ่งกำลังเพิ่นสิซ้ำใดพุ่นยกแยงพุ่นพุ่น แยงเหล็กนะค่ะ
เอาหน้า
อ่ะถอยถอยถอย มามาออกมาออกมาออกมาเร็วเร็วเร็ว
เอา มาโกมาโก
ต้องหาแนวรอค่ะ ขอบคุณแม่ปุ้มนะคะสำหรับขวดนม ช้างค่ะ
เปียเรา
ขวดนมช้าง <laughs> อ่ะเก็บเก็บเดี๋ยวบ่มีชุดออกงาน
อาบน้ำ
พ่อปอจะอาบน้ำให้น้องมิ่งนะคะนี่นี่นั่นนั่น เป็นไดบัดเนี่ย เป็นไดบัดนี่ ถอยหลังอย่างเดียวเลยโอ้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  ไปอาดลาด
ไปอีก
มาเด้อมาเด้อ ขาบ่ต้องถอดออกดอกใส่ไว้ชิ้นยุงสั่นล่ะ
ผมเหนื่อยมากอาบน้ำเราเปลี่ยนชุด
มิ่งน้อยร้อยชุดนะคะนี่หลายชุดคือกันนะคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอา มาอาบน้ำให้หลายัง แต่เช้าปันนี่เนาะพ่อเปานี่หลากันหนาวตัว มีการเถียงอีกเด้อค่ะ แอ๊กแอ๊กอักอักอีกเด้อนี่เพิ่น มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ทำไมชอบไปแต่มุมนั้นจังเลยมามา เบิ่งเด้อค่ะสิออกมาบ่บัดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> อาบน้ำแน่อาบน้ำแน่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พัวเอ้ย บ่จังปานใดวะครับ ไปละเด้อ ไปแล้วนะพ่อนะไปแล้วนะ
นี่มันไกลเดี๋ยวนะ
เอา มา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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้โอ้คึกอีกแล้วค่ะคึกอีกแล้ว
มีขวดน้ำแดง
นั่น หิวน้ำครับหิวน้ำ เฮ้อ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจให้ แตก เอ้า โอ้ย เป็นหยังละบัดนี้
นี่ยอมเลยวะ
โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ เป็นไดเป็นไดบัดเนี่ย เป็นไดครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ <laughs> เครียดแล้วเครียดแล้ว เบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาเลยพ่อเอาเลยเอาเลย
บ่ไปเด้อไปเด้อไปเด้ออย่าไปเด้อ มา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  ไม่ต้องไป
นี่
ไม่ย่างอย่างว่า
มาวะมาวะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาด้วยภาพน่ารักน่ารักของลูกช้างค่ะ พลายน้อยมิ่งมงคลพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ